สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ
เบนนะคะ
ค่ะ พวกเราจาก Confirm Academy นะคะ วันนี้พวกเราเนี่ยได้มีโอกาสเรียนรู้เกี่ยวกับพื้นฐานการใช้ Photoshop นะคะ ซึ่งเราได้เรียนกับพี่โบนะคะ ซึ่งเป็นฝ่าย IT นะคะของ Confirm Tour แล้วก็ทำกราฟิกต่างๆ ค่ะ
ในส่วนของ Photoshop นะคะ ก็จะมีคำสั่งต่างๆนะคะ ในการใช้งานแล้วก็ประยุกต์นะคะ ก็มีเกี่ยวกับคำสั่ง Move to นะคะ ในการเคลื่อนย้ายนะคะ แล้วก็ในการตัดรูปตกแต่งนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของแปรงในการทำพื้นหลังนะคะ แล้วก็มีการลงสีค่ะ ในส่วนต่างๆของโปรแกรมก็สามารถนำประยุกต์ใช้ในการทำงานได้ค่ะ
ค่ะ ซึ่งเรานะคะก็จะนำมาประยุกต์ในการทำโบรชัวร์เพื่อเสนอสินค้าของเรานะคะ หรือก็เป็นโปรแกรมทัวร์ได้นะคะ แล้วก็สามารถนำไปใช้ในงานอื่นๆได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็อยากเชิญชวนนะคะ ทุกคนที่อยากเข้ามาฝึกงานกับบริษัท Confirm Tour นะคะ เราก็จะมีหลักสูตรในการสอนทำด้านกราฟิก IT ผ่าน Photoshop หรือว่าจะเป็นโปรแกรมอื่นๆนะคะ ค่ะก็ถ้าใครสนใจก็สามารถมาสมัครฝึกงานได้ค่ะ สวัสดีค่ะ